โอเค ก็หอมปากหอมคอกับน้าดอยนะครับ คราวนี้ก็จะถึงคิวที่น้าดอยจะสัมภาษณ์ผมกลับแล้วครับ
อ่าว่าก่อนที่คุณแซมจะเข้าวงการนะนะครับคุณแซมทำอะไรมา
โอเค อ่า เดี๋ยวชื่อจริงนะครับ สัมพันธ์โตสว่าง ก่อนเข้าวงการเนี่ยจริงๆผมอยู่วงการพวกตลาดหุ้นมาก่อน แต่ว่าถ้าในแง่ของการท่องเที่ยวอ่ะ ผมเริ่มจากการทำงานสายการบิน อ่า ผมอยู่ที่สายการบิน Air France แล้วหลังจากนั้นก็ควบกับ เค แอล เอ็ม เป็น Air France เค แอล เอ็มผมก็ทำทั้งทั้งเซลล์ทั้ง
อ๋อ
พี อาร์ ทั้ง Marketing นะฮะ แล้วผมก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่ายุคนั้นอ่ะตอนที่ตลาดเริ่มมีการจองออนไลน์ แต่ว่ามันยังใหม่มากตอนนั้น ตอนนั้นน่าจะมีแค่การบินไทยที่เหมือนกับว่าเริ่มเริ่ม แต่ว่า เค แอล เอ็ม อ่ะเขาจะเป็นคล้ายๆกับค่อนข้างจะล้ำ เขาก็เลยบอกว่าตลาดประเทศไทยจะต้องแบบบูมเรื่องนี้ให้ได้แล้วผมก็เป็นคนทำการตลาดอันนั้นเพื่อที่จะโปรโมทว่า
ไป ไปถึงแน่
เฮ้ยจองทางเว็บจองทางเว็บ ซึ่งการเข็นในช่วงแรกๆมันก็ยากอะแต่ว่ามันทำให้เราเหมือนกับว่าเฮ้ยมันเป็นสนามที่ยังไม่มีใครเล่นอะแล้วเราเป็นคนลงไปเล่นครั้งแรกแล้วเราต้องช่วยในการเหมือนกับกำหนดกฎเกณฑ์หรือว่า
ทิศทิศทาง
ดูพฤติกรรมว่าเฮ้ยคนก็ทำแบบนี้ไว้แล้วเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็เลยเป็นเป็นด่านแรกที่ทำให้เริ่มสนใจเรื่องออนไลน์ พอทำ airline เสร็จอะผมก็มาทำงานที่ Cheap Ticket Cheap Ticket เป็นเว็บไซต์ของเอ่อเนเธอร์แลนด์
ปัจจุบันยังอยู่ไหม
ปัจจุบันยังอยู่แต่ว่าไม่อยู่ในไทยแล้ว ซึ่งตอนนั้นเขาจะมาเปิดในไทย
อ๋อ
อันนั้นก็อีกเรียกว่าเป็นย่างก้าวแรกเหมือนกันตอนนั้นอ่ะเราไม่คุ้นกับการ คือตอนนั้นที่บอกว่าสายการบินจองตั๋วออนไลน์มันตรง แต่ว่าเว็บเอเย่นที่เป็นขายตั๋วเครื่องบินอ่ะที่รวมๆมาเยอะๆอ่ะยังไม่มีนะ หรือว่ามีน้อยที่แบบยังไม่ดัง แต่ Cheap Ticket เนี่ยเป็นเว็บไซต์แรกที่ทำให้ตลาดเนี่ยเกิดในเมืองไทย
อืม อือหือ
ซึ่งบริษัทของเนเธอร์แลนด์เขาจะมาเปิดแล้วเขาก็หา country manager ซึ่งเขาก็จ้างผมมาทำซึ่งตอนนั้นมันก็คล้ายๆตอนอยู่ เค แอล เอ็ม ละเฮ้ยเราจะทำไงให้คนมาจองเยอะๆ เราก็จัดโปรแบบถูกมากอะแต่ว่าสามวันอย่างเงี้ยโอ้โหคราวนี้คนเข้ามาถล่มทลายแล้วก็แบบทำให้การจองทางเว็บมันเป็นเรื่องคุ้นเคย
อยู่กับเขานานไหมเนี่ย
โอ้อยู่ก็ประมาณสามปี
โอ้โอ้ยาวยาวยาว
แต่ว่าตอนเนี้ยอันนั้นที่บอกว่ามันเป็นเว็บแรกๆ เพราะว่ามันยังไม่มี Expedia นะตอนนั้นเรามาก่อน
อ่า
อ่าพอหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มมีเว็บนู้นเว็บนี้ละอ่ามันก็ต่อยอดใช่ไหมฮะแต่ว่าผมก็เป็นคนแรกแหละที่ที่จะเรียกว่าทำให้กลายเป็นเรื่องคุ้นเคยในตลาดก็ได้ แล้วผมก็เกิดไอเดียว่าเฮ้ยถ้าจองตั๋วมันทำได้ง่ายขนาดนี้ทำไมไม่มีใครทำกับทัวร์วะ
อ๋อ
<laughs> ผมก็เลยว่าเพราะตอนนั้นอ่ะเรายังอาจจะย้อนย้อนกลับไปสักห้าหกปีเจ็ดปีก็ได้จองทัวร์ทำไงครับคุณต้องเปิดหนังสือพิมพ์นะครับแล้วคุณก็เห็นเป็นช่องๆแล้วคุณก็โทรไปใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
อ่าผมก็แบบเฮ้ยถ้าลำบากขนาดนั้นทำไมไม่มีใครทำเรื่องเว็บให้มันง่ายกับทัวร์
ให้เข้าถึงได้ง่าย
ก็เลยมี อ่าก็เลยมีไอเดียขึ้นมาแต่ว่าโอเคระหว่างนั้นก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีคนอื่นที่คิดเหมือนกันอ่าและอาจจะมีคนที่ทำเสร็จก่อนก็ได้คือผมมาใช้เวลานานเพราะว่าไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์ไงก็ต้องไปจ้างเขาพอจ้างเขากว่าจะได้ดั่งใจกว่าจะนู่นนี่โหมันนานอ่ะแต่ว่ามันก็จะมีคนอื่นที่เขาแบบออกมาพร้อมๆกันหรือออกมาก่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
มีใครอันนี้พูดตรงเลย มีอันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะครับ มีใครที่คุณแซมเอาเป็นต้นแบบในวงการนี้ไหม
อ่า จริงๆผมต้องบอกว่าไม่มีนะเพราะว่าต้นแบบของผมคือสกายสแกนเนอร์ที่ที่เป็นตั๋วเครื่องบินแล้วผมก็เอา
เออ อ๋อเคยได้ยินชื่อ อืม
concept นั้นน่ะมาใช้กับทัวร์
มา มาแปลง
ใช่ก็คือมันต้องมีฟิลเตอร์มันต้องมีนู่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
อ่าแต่ว่าหน้าตาของผมแม้กระทั่งในปัจจุบันก็ไม่เหมือนคือตอนนี้มันง่ายละมันเริ่มมีเว็บสำเร็จรูปแล้วก็มีบริษัทที่รับจ้างทำแล้วก็ออกมา pattern คล้ายๆกันแล้วก็ใช้ในมือถือง่ายอะไรอย่างเงี้ยคือคือพอทีหลังอ่ะมันได้เปรียบไงแต่ของผมเนี่ยทำตั้งแต่ต้นมันเหมือนสั่งตัดอ่ะเฮ้ยตัดนี่เฮ้ยอันนี้ไม่พอดีไว้แก้นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะนานแต่ว่าตอนนั้นก็คือต้องบอกว่ามันมาจากการที่ไม่เห็นต้นแบบอ่ะเราต้องคิดเองตั้งแต่ต้นอ่าแต่ว่า
จินตนาการในการออกแบบ
อ่าจินตนาการในการออกแบบแม้กระทั่งวันนี้ก็ยังหน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านนะชาวบ้านเขาคือของผมจะดูคล้ายๆตาราง Excel เพราะผมก็แบบจะเรียกว่าคุ้นมาจากแบบนั้นไงแต่ผมก็คิดว่าเวลาคุณถ่ายในมือถือถ้าคุณทำเป็นช่องๆแล้วมีรูปทุกอันน่ะถ้าคุณมีสามสิบโปรแกรมกว่าจะถ่ายหมดอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหถ่ายแบบ
โหเหนื่อย
แต่ของผมเนี่ยพอมันเป็น
เหนื่อย
Excel บรรทัดเดียวอ่ะปึ๊ดเดียวก็เห็นหมดแล้วอ่าผมก็
แล้วแล้วค่อยแล้วค่อยแตกย่อย
อ่าแล้วค่อยไปกดดูรายละเอียดอะไรอย่างนี้ผมคิดว่าสะดวกคนละแบบก็แล้วกัน
อืม
แล้วผมก็เป็นอันนี้ผมกล้าเคลมเนาะว่าผมเป็นบริษัทแรกอ่ะหรือไม่ก็แรกๆอ่ะที่แบบว่าไม่มีออฟฟิศเลย คือตอนนั้นอ่ะตอนที่ผมเข้ามาในวงการ
อ๋อ
ห้าหก ปีที่แล้วอ่ะคนก็ยังพูดกันว่าคุณต้องมีออฟฟิศ ใจกลางเมืองนะคนก็จะได้แบบเชื่อถือนะ
อ่า เขาเรียกว่ามีหน้าร้าน
อ่าเพราะลูกค้าก็จะมาหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็บอกผมไม่เอาผมจะเอาแบบออนไลน์เลย
อืมอืม
แล้วผมก็ได้พิสูจน์แล้วว่าตอนที่ทำมาสามปีแรกอ่ะมีลูกค้าที่บอกว่าจะมาหาเนี่ยไม่เกินสิบคน และมาจริงๆอ่ะสามคน <laughs> แต่ผมเชื่อว่าตอนเนี้ย บริษัทอื่นก็คงเอาแบบนี้แล้วแหละ
คือแสดงว่าคนเองได้รับอิทธิพล ในการที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยจากโซเชียลเลย
อืม
เพราะว่าเราต้องโอนเงินกันเป็นหลักหมื่นหลักแสน
ใช่
ในขณะที่บางทีไม่ต้องเห็นออฟฟิศกันก็ก็โอนได้ใช่ไหมเนี่ย
มัน ผมว่ามันส่วนหนึ่งอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราทำยังไงให้เขาเชื่อ มันก็จะมีลูกค้าที่ต้องมาเห็น ใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันน่ะมันมีวิธีอื่นอะไรบ้างที่ทำให้ลูกค้าเขาเชื่อโดยเขาไม่ต้องมา วิธีของผมก็คือผมเอาหน้าตัวเองอะออก
อืม
อ่าเราลองนึกดูว่าหนึ่งหมื่นบริษัทเอเย่นในตลาดอ่ะมีกี่คนที่คุณรู้จักหน้าเจ้าของ มีกี่บริษัท
อืม อืม
เออผมว่าเท่าที่ผมเห็นกับตาไม่เกินห้า
พอคุณแซมทำธุรกิจที่เรียกว่าเป็น Collective หรือทัวร์จอยซึ่งคู่ค้าของคุณแซมก็คือโฮลเซล
อืม
ตอนนี้ผมเข้าใจว่าคุณแซมอาจจะมีแผล อ่า กับบาง โฮลเซล นะครับ พอคุณแซมมาถึงตรงนี้ปุ๊บ
อ่า
แล้วพอคุณแซมเริ่มกลับมาเป็น ผมเรียกว่าเป็นคนก่อการนะ แล้วก็ไปดึงผมออกมาจากในป่าแล้ว
โอ้โห
เอ่อเพื่อจะกลับมาแล้วก็ เรียกว่าทวงสิทธิ์แล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้เอาเปรียบใครนะครับ เป็นการทวงสิทธิ์ของเก่าคืน
อืม อืม
แต่เราก็จะจะเจอหลายๆรูปแบบเนาะ ซึ่งผมกับคุณแซมมาคุยกันเยอะมาก ก็จะรู้ว่านิสัยพฤติกรรมในการแก้ไขปัญหาของแต่ละโฮเซลอ่ะ
อืม
มีน่าเกลียดน้อย น่าเกลียดมาก
อืมอืม
แฟร์ไม่แฟร์อะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมก็เลยถามว่าพอคุณแซมเปิดหน้าอย่างเงี้ย ใช้ชื่อคุณแซมออก มีคลิปออก มี Truth
อืม
<laughs> ความจริงของท่องเที่ยว Truth for Tour คำถามก็คือ ไม่กลัวถูกแอนตี้จากพวกโฮเซล
อืม
ไม่กลัวพวกโฮเซลหงุดหงิด หรือ
อืม เอ่อมันก็อาจจะเป็นคำถามที่ ผมก็คิดอยู่ก่อนเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้ามาเส้นนี้แล้วอ่ะมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะแทนที่เราจะนั่งเงียบๆเป็นคู่ค้าที่ดีที่น่ารักที่แบบว่ายอมทุกอย่างครับพี่อะไรอย่างเงี้ย
พยายามเป็นเจ้าหนี้ที่ดี
อ่าพยายามเป็นเจ้าหนี้ที่ดี <laughs> อ่าแต่ว่ามันก็มีสองอย่างหนึ่งก็คือผมคิดว่าถ้าเป็น โฮลเซล ที่เขามีพฤติกรรมที่ดีไม่ได้มีความคิดที่จะฉ้อโกงหลอกลวงอะไรแบบเนี้ยเขาไม่เห็นต้องกลัวเลยอ่ะถ้าเขาเขากลัวแปลว่า เขาคิด ไม่ดีหรือเปล่าเขาถึงต้องกลัวใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วเขามีธรรมาภิบาลอ่ะเขาไม่ต้องกลัว สองก็คือผมก็ได้เรียนรู้จากที่โดนมาเรียกว่าใหญ่ๆก็สองครั้งอะ
อืม
ว่าเฮ้ยการที่เราขายเยอะและความเสี่ยงเยอะสุดท้ายมันไม่คุ้ม เราขายมาเท่าไหร่มันเหมือนกับเราก็ต้องมาจ่ายในส่วนนี้ คือเรียกว่าเกือบหมดอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาน้อยและคุณภาพ มั่นคงไม่ต้องมาปวดหัวดีกว่าคือปัญหามันไม่ได้เป็นแค่เรื่องเงินนะครับที่เราต้องเสียไปเอาไปรับผิดชอบแทนโฮลเซลเหล่านั้นแต่มันเป็นเรื่องของปัญหาที่เราต้องมาตามแก้ด้วยแล้วก็ความพอใจของลูกค้าด้วยที่ยังไงเราก็ต้องยอมรับว่ามันมีผลกระทบ นะฮะต่อให้เขารู้ว่าเราไม่ได้ทำแต่ว่าเขาก็ซื้อผ่านเรายังไงมันก็มีอยู่ในใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะ มาเส้นนี้เพราะผมคิดว่าถ้าผมสามารถร่วมกับน้าดอยกับเพื่อนๆหลายบริษัทอะแล้วเราสามารถเอาความเป็นธรรมกลับมาได้อะ ผมก็จะสามารถขายแบบสบายใจแล้วตอนนั้นอะค่อยมาค่อยมาคิดเรื่องว่าเออจะขายเยอะขายน้อยดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือถ้าเราผ่านด่านตรงนี้ไม่ได้ ผมไม่สบายใจที่จะขาย
เห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้พอการขายของ Let's Go Worldwide เนี่ยมีการ remark ไว้เลยว่าส่งต่อให้กับโฮเซลเจ้าไหน
อืมครับ
อันนี้ตั้งใจทำเลยป่ะครับ
ตั้งใจทำครับ
อืม จุดประสงค์คืออะไร
อ่า
ไม่ไม่กลัวเสียชื่อเลยว่า ผมเป็นผู้บริโภคเนาะ ผมเป็นนักท่องเที่ยว ผมมาจอง เอ้า คุณไม่ได้ทำเองเหรอ อันเนี้ยคนไทยชอบคิดอย่างนี้นะครับนักท่องเที่ยวไทยอ่ะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
แล้วไม่กลัวเหรอครับ ว่าลูกค้าจะมีอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ผมก็เหมือนกับคิดแหกจาก เพื่อนร่วมวงการเนาะเพราะว่าบางทีผมรู้สึกว่าผมมาจากวงการอื่นพอเราเข้ามาปั๊บอะเราก็จะติดหรือว่าชินกับวิธีการแบบนั้นไงแต่พอเรามาเจอวงการทัวร์เฮ้ยทำไมเขาปิดปิดบังกันอะอย่างผมขายตั๋วเครื่องบินตอนนู้นใช่ไหมครับเราก็เป็นแพลตฟอร์มในการจองเราก็จะบอกว่าอ่ะคุณไปญี่ปุ่นมันมีสายการบิน
ชัดเจน
A B C ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ว่าเราลูกค้ามาซื้อกับเราเพราะเราเป็นคนขายไงแต่พอมาถึงทัวร์ปั๊บเฮ้ยทำไมเขาปิดกันหมดเลยอะว่าไอ้นี่ของเจ้านี้เจ้าโน้นแล้วก็มีคนมาบอกว่าอ๋ออย่างนี้คุณไม่สร้างแบรนด์ใช่ไหม ซึ่งผมมันก็แปลกอะผมว่าเราเรียนการตลาดแบบคนละตำราหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยคือการสร้างแบรนด์ของผมมันคือว่าเราจะต้องให้ชัดเจนว่าตัวตนเราคืออะไร อะไรที่เราใช่เราก็บอกว่าใช่อะไรที่ไม่ใช่เราก็ไม่พยายามไปไปบอกว่าเราเป็นแบบนั้นนะถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยการที่เราจะต้องอ้างว่าเราเป็นเจ้าของเป็นผู้จัดทัวร์เองอ่ะมันถึงจะเรียกว่าการสร้างแบรนด์เอ้ผมยกตัวอย่างว่า Agoda ทุกคนรู้จัก
อืม
Agoda
ใช่
Agoda จะบอกว่าเขาไม่สร้างแบรนด์ได้ไหม <laughs> ไม่ได้แบรนด์เขาใหญ่มากแต่เขาคืออะไรเขาก็คือแพลตฟอร์มจองโรงแรมใช่ไหมครับเขาต้องมาบอกไหมว่าเขาเป็นเจ้าของโรงแรมทั้งหมดเลยที่เขาขายไม่ไม่เป็นเลยเออ
เออเอออันนี้ชัดอันนี้ชัดอันนี้ชัด
อันนั้นก็คือแบรนด์ของเขาชัดเจน ทีนี้แบรนด์ของ Let's Go คืออะไรผมอยากให้แบรนด์ของ Let's Go คือชัดเจนว่าเราเป็นตัวกลางเราเป็นศูนย์รวมในทัวร์ของผู้จัดชั้นนำอ่าคัดเลือกก็ส่วนหนึ่งแหละอ่ะเอาเป็นว่าเราเราไม่ได้มีจริงๆแล้วเราคือในตลาดมันไม่มี
คัดเลือกให้ โอเค
criteria ในการที่เราจะบอกว่าเราอยากได้แบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เราก็ มีให้เลือกเยอะไว้ก่อน แล้วสุดท้ายเราค่อยมาดูว่าเจ้าไหนเป็นยังไงแต่การที่ผมเลือกที่จะเปิดเผยชื่อ โฮลเซล ตั้งแต่ต้น เลยตั้งแต่ห้าปีหกปีที่แล้วโดยที่ไม่มีใครทำนะฮะแม้กระทั่งทุกวันนี้บอกได้เลยว่า มีไม่ถึง
น้อยมาก
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะบอก
น้อยมาก
<laughs> อ่าทีนี้ที่ผมทำเพราะว่าผมอยากให้แบรนด์ Let's Go เป็นแบรนด์ที่ลูกค้ารู้สึกว่าจริงใจ นะฮะอ่าคือคนขายมีเป็นหมื่นน่ะแล้วเราจะต่างจากเขาได้ยังไงผมก็คือชูความจริงใจโปร่งใส
ชัดเจน
แล้วผมก็พิสูจน์ด้วยการทำนี่ไงครับผมเปิดเผยว่า โฮลเซล ไหนทำโปรแกรมนี้และสองที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือผมเอาหน้าตัวเองออก ก็คือ มีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันที่คุณจะเห็นหน้าเจ้าของหรือผู้บริหาร
ขัดจากตรงนี้นะครับไม่กลัวเหรอครับว่าลูกค้าเห็นว่าไปส่งให้โฮลเซลเจ้าไหน คนไทยอ่ะชอบคิดว่า
อ่า
ไปหาคนที่ทำเลยดีกว่า
อืม
เขาก็จะวิ่งไปหาเจ้านั้นไม่กลัวเหรอ
โอเคมีสองประเด็นตรงนี้ครับหนึ่งก็คือผมไม่กลัวครับเพราะว่าถ้าลูกค้าเลือกที่จะไปจองตรงหรือไปจองกับเจ้าอื่นน่ะ
อืม
เขาก็มีสิทธิ์ทำได้แล้วทุกวันนี้ข้อมูลมันปิดกันไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
จะบอกลูกค้าที่ซื้อกับเจ้าอื่นเขาไม่รู้เหรอเขาก็รู้ครับถึง
อ่ะเดี๋ยวนี้รู้เยอะแล้ว
ถึงเขาถามแล้วไม่บอกเขาก็ไปถามคนอื่น <laughs> ผมเนี่ยมีลูกค้ามาถามตลอดเวลาว่าเอ้ยอันนี้ของใคร นะฮะซึ่งแปลว่าเขาก็ไปติดต่อคนอื่นแล้วแล้วเขาก็มาถามผม
อ่า
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติถ้าเรายอมรับตรงนี้ไม่ได้เราอย่ามาเป็นคนขายเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมไม่กลัว ถ้าเกิดจะบอกว่าไปซื้อตรง อันนี้ผมก็ไม่กลัวอีกผมถามว่าทุกวันนี้เวลาเราซื้อของอ่ะคุณซื้อตรงกับผู้ผลิตอ่ะสักกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะคุณซื้อมือถืออ่ะคุณต้องไปซื้อกับ
ถูกถูกถูก ถูกถูกถูก
อ่าผู้ผลิตเหรอคุณก็ซื้อตามร้านที่คุณรู้สึกว่าสะดวก
ร้านจัดจำหน่าย
อ่าร้านจัดจำหน่ายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวเลยมันเป็นเรื่องปกติอ่ะเออผมก็คิดว่าถ้าผมจะเป็นผู้ขายแล้วผมไม่สามารถที่จะขาย service การบริการที่ดีตอบเร็วข้อมูลถูกต้องชัดเจนอ่ะผมก็แพ้เขาอยู่แล้วถ้าผมทำไม่ได้นะฮะซึ่งทุกวันนี้มันก็พิสูจน์ว่าผมก็ประกาศมาห้าปีแล้วไงว่าโฮเซลคือใครลูกค้าก็ยังมาซื้อกับผมอ่ะแปลว่าผมบรรลุ
ก็ก็ถือว่าถูกทาง
ก็ถูกทาง
อ่าแต่แต่ผมกำลังจะบอกว่าเล่าย้อนหลังนิดนึงนะครับก็คือ
แล้วผม
เอ่อผมกับคุณแซมเนี่ยสนิทกันแล้วก็มีการถกเถียงเรื่องพวกนี้เยอะ นะครับเขาเนี่ยคือคนที่ คือเราต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่าพอกรมการท่องเที่ยวบอกว่ายึดถือการโอนเงิน
อ่า
นิติสัมพันธ์ นะครับดังนั้นตอนนั้นก็เลยมีการคิดเอาว่าถ้าสมมติโอนตรงได้ไหมหมายถึงจากผู้บริโภคนักท่องเที่ยวโอนให้โฮลเซลโดยตรง
อืม
นะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องผ่านบัญชีของคนกลางที่เรียกว่าเอเจนต์หรือ
อ่า
retail
ครับ
นะครับคำถามนี้เกิดขึ้นซึ่งผมเองก็บังเอิญ ได้มีโอกาสไปเป็นผู้บริหาร ในโฮลเซลเจ้าหนึ่ง
อืม
นะครับขออนุญาตที่ไม่บอกชื่อเนาะนะครับเดี๋ยวมันจะมีเขาเรียกอะไรมีบวกมีลบกันความหมายก็คือว่าผมก็เป็นคนเปิดประเด็นเลยครับเพื่อหวังว่าจะเกิดกระแสการทำตาม
อืม
นะครับก็คือการโอนตรงแล้วอ่ะพูดตรงๆแฟร์ๆแหละครับก็คือแล้วคอมมิชชั่นค่อยโอนคืนทีหลัง
อืม
นะครับก็เหมือนกับเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์อ่ะ
อืม
อ่าคล้ายๆกันนะครับอ่าเพียงแต่ว่าในเมื่อนิติสัมพันธ์เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบตรงนะครับไม่ได้แปลว่าผลักภาระนะแต่ชัดเจนว่าใครเป็นคนทำคนนั้นก็เป็นคนรับผิดชอบ
ใช่ใช่ อืม
เอ่อผมทำขึ้นไปก็จริงแต่กระแสนี้ไม่ได้รับการเสียงตอบรับจากโฮลเซล
อืม
หรือแม้กระทั่งเอเจนต์ออนไลน์เก่งๆใหญ่ๆก็ ไม่ขยับตามนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดกันไว้ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นจุด ออกหาทางออกหรือทางแก้มันกลับกลายเป็นไม่ใช่คำตอบ
อืม
อ่าเพราะว่าเสียงตอบรับมันน้อยมากอืม
อืม
ผิดหวังไหม
คือ ถ้าจะบอกว่าผิดหวังไหมมันก็มีแหละเพียงแต่ว่า มันก็เข้าใจได้เพราะว่าถ้าอยู่ดีๆคุณจะไปถามคนคนหนึ่งว่า เฮ้ยให้คุณเลือกระหว่างวิธีที่คุณรับผิดชอบมากกับรับผิดชอบน้อย
ใช่
<laughs> ถ้าคุณจะเอาแบบว่าความสมัครใจอ่ะทุกคนไม่ว่าจะมีความคิดโกงหรือไม่โกงอ่ะเขาก็เอาแบบรับผิดชอบน้อยไปก่อนเพราะมันปลอดภัยไง
อืม
เอออันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอะแต่ว่าถ้าเกิดทางมีการคุมลงมาจากทางรัฐหรืออะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่าเฮ้ยคุณต้องมีให้คนเลือกเออแบบเนี้ย บางเอเย่นต์เขาก็อาจจะไม่เอาไง แต่ว่าผมเป็นเจ้าที่ที่อยากได้ เพราะว่าผมผมก็มองว่าเอออย่างธุรกิจอื่นอ่ะเราซื้อประกันอ่ะ เราก็โอนไปที่ บริษัทที่เขาทำประกันไง
ก็เป็นเจ้าของชื่อเลยแบรนด์เลยอืม
เออถูกแล้วเราก็เป็นตัวแทนไงอะไรแบบนี้ไงคือผมว่ามันก็โปร่งใสอ่ะแล้วผมก็ไม่ คือจริงๆมันมีเรื่องของ ประสิทธิภาพในการทำงานด้วยทำไมเราต้องทำงานซ้ำซ้อนไงคือ wholesale ออก invoice เอเย่นต์เอเย่นต์ออก invoice ให้ลูกค้าลูกค้าโอนเงินมาให้เอเย่นต์เอเย่นต์โอน <laughs> คือทุกอย่างมัน double อ่ะแต่ถามว่าคุณได้อะไรจากการทำงานซ้อนไหมมันไม่มีอะไรเลยไง
เอ้าบางคน
มันคือการเสียเวลาเสียกระดาษเสียนู่นนี่
บางคนเขาอาจจะขอให้เป็นแบรนด์เขาเพื่อให้แบรนด์เขาแข็งแรงในตลาด
อ่าอันนั้นมันก็กลับมาเรื่องที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ก็คือแบรนด์อะว่าไอการที่คุณออกอินวอยแล้วหัวเป็นของคุณมันคือการสร้างแบรนด์เหรอผมว่ามันไม่ได้ช่วยให้ผมขายดีขึ้นนะ
ทำอย่างนั้น เป็นแค่เรื่องแอดมินเอกสาร
เออ เออซึ่งผมแบบ ไม่ไม่เรียกว่าไม่ชอบอะที่จะทำอะไรที่มันไม่ไม่ได้ผลลัพธ์คือเราเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันใช่ไหมถ้าผมสามารถทำโดยใช้เวลาน้อยกว่าคนอื่นผมก็ได้เปรียบไงแต่นี่คือการลงเวลากับสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์คือผมมองว่าในธุรกิจนี้เมื่อเทียบกับธุรกิจอื่นน่ะที่ผมเคยอยู่มามันเหมือนกับกฎเกณฑ์อะไรต่างๆอ่ะมันมันไม่ค่อยมีอ่ะมันฟรีสไตล์แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าในตลาดที่ wholesale มีสักไม่ถึงร้อยเจ้ามั้งแต่เอแต่เอเย่นมีเป็นหมื่นอ่ะ
ไม่ถึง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  ครับ
เพราะฉะนั้น wholesale เขารวมตัวแล้วเขาตั้งกฎได้เลยว่าต่อไปนี้เอเย่นจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เวลาคุณจะสมัครเอเย่นจะไม่มีสัญญาแต่ว่าใช้สมัครออนไลน์และเอเย่นจะต้องให้ข้อมูลนะชื่อนามสกุลผู้บริหารวันเกิดมีใบทททมีทุกอย่างแต่พอเราแค่ลองขอว่าเอ้ยขอใบทททของคุณมั่ง ไม่ถึงครึ่งครับที่ส่งให้ <laughs> คือกลายเป็นว่าทุกอย่างอะ wholesale กำหนดเกมในขณะที่เอเย่นก็ พอมันมีเป็นหมื่นนะสามัคคีมันก็จะยากใช่ไหมเรากลับไม่มีการที่ว่าเอเย่นรวมตัวกันแล้วก็เรียกร้องหรือต่อรองอะไรไม่มีเลยเราต้องทำทุกอย่างตาม wholesale อะซึ่งมันก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะทำวางกฎยังไงก็ได้ให้เขาได้เปรียบ
คุณแซมคาดหวังอะไรว่า จะได้เกิดขึ้นอะไรเนี่ยจากหน่วยงานเหล่านี้ซึ่งซึ่งควรจะต้องเกิดอะไรขึ้นในวงการของเรา
คือถ้าสิ่งที่เราทำ มันสำเร็จ ผมว่าเราก็จะได้ความยุติธรรมความโปร่งใสในการทำธุรกิจของวงการนี้แล้ววงการนี้มันจะก็จะเติบโตต่อไปได้จริงๆการท่องเที่ยวอ่ะไม่ว่าจะ inbound หรือ outbound อ่ะคนชอบทั้งนั้นแหละเราสามารถอยู่ได้ขายได้อย่างสงบสุขและมีกำไรกันทั่วหน้าถ้าไม่มีผู้ร้าย ถ้าทางการเลือกที่จะทำให้มันโปร่งใสมันก็ไปต่อได้ช่วยเศรษฐกิจของชาติแต่ถ้าเลือกที่จะไม่ทำอะไร คุณก็เหมือนกับให้ท้ายคนทำผิด ว่าให้เขาอยู่ต่อได้แล้วมันก็จะมีคนเลวหนึ่งสองสามสี่ห้าตามมาเพราะว่ามันเห็นแล้วว่าเฮ้ย โกงเมื่อไหร่ก็มีคนเอาเงินมาจ่ายแทนให้ไงเหมือนกับว่าเวลามีโจรปล้นธนาคารแล้วคุณก็บอกว่าอ๋อก็ให้ธนาคารคืนลูกค้าไปก็จบ โดยที่ไม่จับโจรแบบนี้โจรก็ปล้นไปเรื่อย
ถ้าเกิดทางด้านหน่วยงานของรัฐทั้งหมดบอกว่าเอ้าเราก็มีศาลสถิตยุติธรรมไงให้คุณฟ้องร้องไงเพื่อไปพิสูจน์กัน
ๆอืม อืม อืม
แล้วคุณก็ไปฟ้องในคดีที่เป็นการละเมิดสัญญาตามมุมมองทางกฎหมายของพวกเขา
อืม
อืมอันนี้ไม่ใช่คำตอบเหรอครับ
ก็ถ้านั้นคือคำตอบเอ่อผมก็คิดว่าเวลาฟ้องอ่ะโอกาสที่ได้เงินคืน เอาตามสถิติมันก็ไม่เยอะแล้วมันก็ลากยาว
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นการตัด อ่าตัดโอกาสของเหยื่อไปเรื่อยๆเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่คุ้มหรือว่านานเกินไปอ่างั้นก็ชดใช้กันไปก่อนหมายถึงตัวแทนนะนะฮะจ่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็เออลืมลืมกันไปหรือบางคนก็ผิดแล้วก็หนีไปต่างประเทศก็มีแล้ว นะฮะมันก็เหมือนกับ คนโกงได้เปรียบอ่ะ นี่คือบรรยากาศของการนำธุรกิจที่คนโกงได้เปรียบแล้วแล้วแล้วมันจะโตอย่างยั่งยืนได้ยังไง เออก็ผมไม่รู้ว่าถ้าวิธีนั้น work นะที่ผ่านมามันต้องไม่มีคนกล้าโกงแล้วล่ะแต่ทำไมมันถึงมีเรื่อยๆและมีไม่รู้จบ
เห็นออกรายการของตัวเองเนาะใช้คำว่าชัวร์เรื่องเที่ยวเชี่ยวเรื่องทัวร์ มีคำถามคำมาว่าแล้วทำไมโดน
เจ็บจี๊ด
เจ็บจี๊ด
ตอบง่ายๆครับ
อืม
ชัวร์เรื่องเที่ยวเชี่ยวเรื่องทัวร์แต่ไม่ได้เชี่ยวเรื่องโกง ก็เลยพลาดได้อ่ะผมคิดว่าถามกันมาหอมปากหอมคอแล้วก็ น่าจะรู้จักเราสองคนกันดีแล้วนะครับยังไงถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มก็ฝากคำถามได้นะครับแล้วยังไงก็โปรดติดตามช่อง Truth for Tour ความจริงเรื่องทัวร์ของเราสองคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ